ใช้เทคโนโลยี ของเล่นเยอะเลย
แล้วบอกตอนมันตั้งไว้แล้วเนี่ย โตกบมันไม่ตั้ง แล้วก็ดูนะเดี๋ยวพี่ดู
ไปไหนกินกระดาษเต็มหมดเลย
อุ้ยแต่กายแกปากแกแค่นั้นแต่เคยไม่ใช้กระดาษเปลืองเปลือง นะ
ปกติเอาไว้ในหน้าอกนะให้มันเต่งตึง
อันนี้เอาออกมาพักเหรอ
ไม่ลงทุนเลย
อันนี้เอาออกมาพักเหรอ
ใช้ทิชชู่ยังไม่ลงทุนเลย
เฮ้ยตอนหลังแกไปเอาไอ้นั่นก็ได้
อะไร
บ้านฉันมีเจล เดี๋ยวฉันทำให้แกเลยก้อนหนึ่งขนาดเนี้ย
ทาตาแบบสวยไหมผ่องอะไรเงี้ยเขาบอกไง
แบบวัยรุ่นเลย
วันนี้ฉันก็ต้องสวยกว่าน้องอีฟเขาบอกอย่างเงี้ย
นั่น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  ก็เราพูดไปไง ฉันยังไม่เคยพูดอะไรเลย
เออ ไปร้านแม่อิมดูสิเออ
เวลาอัดเทปอะไร
ทำ ให้อิมหน้าแตกเลย
วันที่พี่ให้พี่นางไปรอที่ป้ายรถเมล์อ่ะ พี่จอเขาแบบไปไปไปกบลงไปเปิดประตูเลยเดี๋ยวพี่ต้องลงไปรับแฟนพี่ให้ได้เขาจะต้องแบบว่าเป็นคนจัดการเดินออกไปก็โอ้ยเดี๋ยวกบเดินมาไม่ต้องไม่ต้องเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปรับแฟนพี่ แล้วให้มันเดินไกลมันจะด่า
จ้า ก็นู้นนี่เราไปรอบิ๊กซีแต่มาเลี้ยวโฮมโปรแกประมาณ50 เมตรอะแล้วอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
จำซอยผิด
เออแล้วปกติแล้วเนี่ยนะฉันก็ไม่ค่อยรู้จักเส้นนั้นนะฉันก็ไปแต่วันเลยฉันก็กลัวไม่ทันเพื่อนแล้วนั่งแท็กซี่ไป
อืม อืม
วันนั้นนั่งแท็กซี่ไปเกือบ300นะทั้งทางด่วนนะ
โอ้
ไปถึงหิวน้ำเลยเดินเข้าไปในห้างเลยเว้ยไหน
อากาศร้อนไม่น่ากลัวเลยนะ
กินอะไรวะอะไรแบบเอาแตงโมปั่นแล้วกันวันนั้นก่อนวันนั้นไปกินแตงโมปั่นที่ใครอะ
กำลังวัน อย่าเพิ่งเลย
ที่ใครเมื่ออร่อย ใครพาไปกินว่าก่อนวันนั้นน่ะ
มันมีช่องไฟเพื่อนพูดเลยนะ
ไม่มี
เราก็สั่งเลยแตงโมปั่นนั่ง นะมีที่นะ โอ้โหบอกมันไม่ทันแม่มันใส่นมเพราะตอนนั้นเรากินที่ไหนอ๋อนิตยา วันศุกร์เราไปกินนิตยา
ไก่ย่างเหรอ
นะแตงโมปั่นร้านนั้นนะอร่อยที่ร้านนิตยาไอ้นี่มันสั่งเสร็จไม่แน่ใจนะ
เออ อ๋
แต่ไม่เคยหิวนะดูดโอ้โหแทบจะ
อ ชอบ ชอบแตงโม
อ้วกออกมาเลยแล้วแตงโมมันช้ำอ่ะ
ตำรวจอยากเป็นแตงโม
ทหารแตงโม
มันไม่ใช่แตงโมดีๆอย่างเงี้ย
เออทานแตงโมเออ
แตงโมแบบบ้านเราที่เราเรียกว่าโอ้จะเสียงั้นน่ะ
แต่ดูว่า
เออแล้วเอามาปั่นให้เรากินใช่ไหม
มันจะช้ำอ่ะเออปั่นโห แก้วเท่าไหร่อะ
เขาบอกว่าร้านนี้ร้านนี้
เสื้อแดง
ร้านนี้แตงโมปั่นอร่อย
ร้านนิตยาอร่อยเพราะเรากินแตงโมปั่นร้านนิตยาโอเคอร่อยแต่นี่เขาใส่นมแตงโมมันต้องใส่นมอะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าน้ำมะพร้าวหรือเผือกอะไรเงี้ยมันใส่นมนะแต่ปกติไม่ชอบกินน้ำปั่นแล้วมันขึ้นหัวสมองนะแล้วเราก็ดูด
นั่นน่ะสิ อ่า อ่า
แค่ดูด ไม่รู้จะไปไหนรอเพื่อน
อ๋อ
รอใครอ่ะ
ก็แค่ดูดมันถามว่าไงรู้ไหมแล้วแกจะตอบไหม คุณป้าอร่อยไหมคะ
ใครถามอ่ะใครถาม
ร้านนั้นแหละ
ตอบมาเลยสิ มองดูคุณ
โอ้ นั่นน่ะคุณป้าอร่อยไหมคะ อะไรเงี้ย อันนั้น วันนั้นฉันก็แต่งตัวไม่แก่นะกบเนาะ
เออ
เออ งั้นก็
อืมอากบไปเหรอไม่ได้ไป
ไปฉันก็ คนละงาน
อ๋อให้ความหวังป้าเขา
บ้าไปฉันก็บอก อร่อยลูกแต่ว่า
เดินไปรับปากเลย
ไม่ก็เสียน้ำใจ
ไม่หันไปถามใคร
ไปดิตามเขานะ
ไม่หันไปถาม
ไปกินนี่เทียนชายทะเล
อ๋อ
ไปเอง
มันไม่เสีย
ก็บอกอร่อยลูกแต่ว่าเผอิญพี่ไม่ชอบนม
อร่อย
เออ
แต่บอกไม่ทานเราก็ตอบไปพี่
พี่ อ่า
ที่อยากเรียกว่าป้าเราก็บอกพี่ไป เดินออกมาแม่งแดกไม่ได้ เสียดายก็เสียดายแล้ววันนั้นหิวก็หิวออกมาซื้อไอ้หอยจ้อทอด